ถ้าในสูตรของ C-Care เนี่ยคือให้ทานพร้อมกันไปเลย อย่างเช่นถ้ามื้อเช้าให้ทานวิตามินซีไปพร้อมกันกับชงคอลลาเจนเลยเนาะ คือเดียจะทานคอลลาเจนกับน้ำเปล่าอยู่แล้ว หรือบางทีแบบเดียจะผสมเข้าไปในโยเกิร์ต แล้วเดียก็จะทานวิตามินซีเข้าไปเลย ก็จะแบ่งกลุ่มอีกว่าถ้าลูกค้าแบบมีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อน บางคนแบบมีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะอะค่ะ เดียอยากให้ปรับมาทานพร้อมอาหาร หรือว่าทานแบบหลังอาหาร ทานข้าวเช้าแล้วก็ทานวิตามินซีตามเข้าไปอะก็จะทำให้เราไม่ได้แบบมีปัญหาในเรื่องของการระคายเคืองกระเพาะอาหารเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดียจะบอกว่าสูตรที่ได้ทำมาสำหรับวิตามินซีของเดียคือของเดียเป็นวิตามินซีจาก acerola cherry acerola cherry มันก็จะมีประสิทธิภาพให้วิตามินซีธรรมชาติ แล้วก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการลดการระคายเคืองในเรื่องของกระเพาะลงด้วยนะคะ มันจะต่างกับ ascorbic acid ที่มันเป็นวิตามินซีชนิดสังเคราะห์นะคะ เพราะว่าถ้าเราทานวิตามินซีชนิดสังเคราะห์โดยตรงมันอาจจะมีผลกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะ หรือว่าในเรื่องของกรดไหลย้อนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อยากจะให้ปรับมาทานหลังอาหารเนาะ ร่างกายของทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของโรคกระเพาะอยู่แล้วเนาะ แต่ก็มาเล่าให้ฟังด้วยว่าลองทานวิตามินซีของเดียดูแล้วคือแบบไม่ได้แสบท้องไม่ได้ปวดท้องไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่าเขาเคยไปทานกับตัวอื่นที่มันเป็นวิตามินซีแบบชนิดสังเคราะห์แล้วเขารู้สึกแสบท้อง แล้วเขาลองทานของเดียแบบก่อนอาหาร แล้วเขาบอกว่าทานได้ปกติไม่มีปัญหาเลย แล้วก็กลุ่มที่ลูกค้าเป็นโรคที่เป็นแบบเกี่ยวกับกรดไหลย้อนก็ทานได้ อันนี้คือเป็นบางคน คือร่างกายเราไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราก็ต้องลองสังเกตกับตัวเราเองดีที่สุด ตัวเราเนี่ยค่ะจะตอบคำถามตัวเราได้ดีที่สุดว่าเราแบบทานแล้วมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ